ผู้จัดการสาขาคุณบุญเลิศชัยทวีทรัพย์เนี่ยบอกว่าคนร้ายใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองค่ะที่มาชิงทรัพย์จากเคาน์เตอร์ที่หนึ่งเคาน์เตอร์ที่สองแล้วก็เคาน์เตอร์ที่สามได้เงินไปหกแสนกว่าบาทเกือบเกือบเจ็ดแสนเนี่ยนะคะ
อืม นี่ฮะ
จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่รู้ป้ายทะเบียนหนีไป
คือวันธรรมดาวันหยุดเนี่ยปกติธนาคารไม่เปิดยกเว้นตามห้าง
ใช่
แล้วคนร้ายเดี๋ยวนี้เป้าหมายอยู่ตามห้างอาจจะคนเยอะหนีง่ายหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ
อืม
นครปฐมก็เหมือนกันนะฮะหกโมงครึ่งโดยประมาณเมื่อวานนี้ ธนาคารทหารไทยสาขาบิ๊กซีนครปฐมฮะ มีพนักงานสองคนกำลังทำหน้าที่บริการลูกค้าอยู่หน้าเคาน์เตอร์มีชายวัยรุ่นสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวนุ่งกางเกงขายาวลายพรางเข้ามาที่เคาน์เตอร์หมายเลขสี่ติดต่อขอกู้เงิน ขณะที่กำลังหยิบเอกสารส่งให้ก็แสดงตัวเป็นคนร้ายชักมีดออกมาจี้บังคับให้ส่งเงินในลิ้นชัก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทใส่กระเป๋าสะพาย
ใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยดาบตำรวจอุดมเพชรรัตน์หัวหน้าสายตรวจตลาดทำหน้าที่เวรอยู่นะคะตรงบิ๊กซีเลยก็มาตรวจที่ธนาคารทหารไทยเจ้าหน้าที่ส่งซิกว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เลยค่อยๆเดินเข้าไปตรงด้านหลังของคนร้ายค่ะทำการขอตรวจค้นอาวุธนะคะโอบไปที่เอวปรากฏคนร้ายไม่ยอมนะคะกอดรัดฟัดเหวี่ยงแล้วก็แย่งอาวุธปืนจากเอวดาบตำรวจอุดมด้วย
แล้ว อุ้ย
เหนี่ยวไกออกมายิงด้วยนะคะยังเคราะห์ดีกระสุนเนี่ยพลาดไปโดนเคาน์เตอร์หมายเลขสองแล้วคนร้ายก็วิ่งหนีออกไปทางด้านข้างเขาใส่ผมปลอมอยู่ด้วยคนร้ายผมปลอมเนี่ยร่วงลงมาแล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
Honda Dream สีฟ้าหนีไปทางถนนไผ่เตย
อืม
พยานมีพยานหนึ่งคนเนี่ยนะคะเป็นลูกสาวเจ้าของวินรถตู้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นคนร้ายคนนี้นั่งสูบบุหรี่อยู่แล้วก็นั่งโทรศัพท์อยู่ข้างๆธนาคาร
อืม อืม
ที่มันผิดสังเกตก็เพราะว่าผมปลอมนี่แหละใส่วิกเหมือนเลียนแบบดาราเกาหลีนั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ฮะ
ยังมีการเรียกน้องสาวของตัวเองมาเลยว่าเฮ้ยทายกันซิเนี่ยผมจริงผมปลอมปรากฏว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตอนแรกนึกว่านักเรียนตีกันหันไปปรากฏว่าเป็นเหตุจี้ธนาคารนะคะภาพวงจรปิดเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่คือคนร้ายเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนอายุน่าจะประมาณยี่สิบกว่าๆนะคะเคยมาติดต่อเพื่อที่จะขอกู้เงินสองครั้งแล้วบอกว่าพ่อเนี่ยทำงานไฟฟ้าแล้วก็รับจ้างเดินระบบไฟฟ้าส่วนแม่เนี่ยทำงานโรงงานบริษัทเบทาโกอยู่ที่บางตะกูไม่เคยให้เอกสารอะไรไว้ตอนนี้ตำรวจกำลังไปหานะคะว่ากลุ่มวัยรุ่นย่านตำบลวังตะกูเนี่ยแล้วก็ใกล้เคียงใครที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้บ้าง
ครับ นี่ฮะ อืม เอ๊ะล่าสุดมีวินมอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นพยานบอกว่าพบล่าสุดถือแบงค์พันนะ
ใช่บอกว่าเป็นชายวัยรุ่นผมเกรียนแบบ skinhead อาจจะใช่นะเพราะว่าวิกเขาร่วงลงไปนะคะสะพายกระเป๋าไม่ได้รูดซิปเห็นธนบัตรใบละพันเนี่ยเยอะเลยอยู่ในกระเป๋าแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งรถไฟผ่านไปคือมอเตอร์ไซค์คนนี้นะคะเขาไปจอดติดรถไฟอยู่และเห็นอีกคันหนึ่งมาอืมมาจอดอยู่ใกล้กัน
อืม แล้วก็มอเตอร์ไซค์ข้างๆเปิดกระเป๋าอุ้ยเงินแบงค์พันในกระเป๋าเยอะเลย
ใช่ใช่พอรถไฟผ่านไปผู้ชายคนนี้เนี่ยคือผู้ต้องหาเนี่ยนะคะที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะใช่คือขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านออกไปทางตำบลบ่อพลับ
อืม
แล้วพอไปให้ดูวงจรปิดมอเตอร์ไซค์คนที่เป็นพยานยืนยันเลยว่าคนเดียวกัน
อ่า อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะว่าจับได้หรือไม่ได้นครปฐมกับภูเก็ต